สำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กนะครับมีการปรับลงอย่างต่อเนื่องและรุนแรงมากนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยราคาเศษเหล็กเริ่มนิ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันให้ลูกค้าทราบครับ สวัสดีครับผมเก่งจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเริ่มต้นกันที่เหล็กบางก่อนนะครับเหล็กบางนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กตะแกรงแบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวกหม้อหุงข้าวไมโครเวฟนะครับวันนี้เหล็กบางหน้าร้านเนี่ยผมจะรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับกิโลกรัมละสี่บาทครับผมต่อมานะครับถ้าเกิดเป็นพวกเหล็กหนาแบบนี้นะครับหรือจะเป็นพวกเหล็กก่อสร้างแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเหล็กที่อยู่ในกองนะครับเช่นอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยวนะครับหรือจะเป็นเหล็กก่อสร้างต่างๆนะครับวันนี้เหล็กหนาหน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละหกบาทจนถึงที่กิโลกรัมละแปดบาทครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอทพีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับพวกบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมสำหรับช่วงนี้นะครับราคารับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับค่อนข้างผันผวนมากนะครับผมอยากจะขอให้ลูกค้านะครับช่วยเช็คราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ